สวัสดีครับ อยู่กับผม Bossa พาเพลินนะครับ ก็วันนี้มาแปลกๆเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ สิ่งที่ผมจะมาเล่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องปลานะครับ ก็มาพากย์แบบนี้แหละ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย ทุกคนคงรู้จัก Floppa กันนะครับ อย่างเช่นเกมใน Roblox อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดู Floppa สอง Floppa ที่เป็นเกมอ่าที่คลิก Floppa แล้วมันจะได้เงินนะฮะ อ่าใช่ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมว่าอาจจะมีหลายคนที่เข้าใจผิดว่า Floppa เนี่ยมันเป็นพันธุ์ของมันครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับข้อมูลของเจ้า Floppa ตัวนี้นั่นเอง ซึ่ง Floppa จริงๆที่คนรู้จักนะครับ เอาจริงๆแล้วแหละมันไม่ได้ชื่อ Floppa นะ ซึ่ง Floppa นะครับมาจากการที่มีเจ้าของคนหนึ่งเนี่ยถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียล ถ้าเกิดว่าข้อมูลผิดประการใดต้องขอโทษนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยผมเอาไปแปลไทยมานะมันเป็นภาษาอังกฤษนะก็คือไงมีเจ้าของคนหนึ่งเนี่ยโพสต์ลงโซเชียล แล้วเขาเนี่ยบอกว่าเจ้านี่คือ Floppa หรืออาจจะเป็นชื่อแมวของเขานะครับ ทำให้มันเกิดกลายเป็นมีมขึ้นมา ผมก็งงมากเลยว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะ เพราะว่ามันแค่เป็นการเอาชื่ออ่าบอกว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยคือ Floppa แล้วก็เอามาโพสต์ลงแล้วก็เหมือนจะเป็นรูปภาพตลกตลกมั้งครับ มันก็เลยทำให้เกิดเป็นมีม ซึ่งประเด็นที่เราจะมาพูดวันนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่า Floppa มายังไงเป็นซะส่วนใหญ่นะครับ ผมจะมาบอกว่า Floppa เนี่ยที่ทุกคนเรียกกันเนี่ยมันคือตัวอะไรนะครับ ก็อย่างแรกเลย Floppa ตัวนี้ที่ทุกคนเรียกกันเนี่ยผมขอเรียกเป็นคาแคราแคลนะแคราแคลหรือแคราแคลนะครับ อ่าโอเค ซึ่งตัวแคราแคลหรือว่าอ่าเดี๋ยวผมขอเรียก Floppa แล้วกันมันเรียกยากจริงๆนะครับแคราแคลเนี่ยคือเจ้า Floppa เนี่ยมันก็คือแคราแคล อ่านะฮะก็มันเป็นแมวป่านะครับอ่า ซึ่งตัวของเอ่อ Floppa นะก็จะมีน้ำหนักเต็มที่ในตัวผู้อยู่ที่ สิบถึงสิบแปด กิโลกรัมนะครับ ความสูงจากอุ้งเท้าถึงหัวไหล่ประมาณ สิบถึงห้า สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ความยาวลำตัว ห้าสิบห้าถึงเก้าสิบ เซนติเมตร ความยาวหางเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ อายุโดยเฉลี่ยของมันก็คือ แปดถึงสิบ ปี โอเค ซึ่งอ่าก็แคราแคลหรือว่า Floppa นะครับ อ่า ซึ่งในวิกิเนี่ยผมก็งงมากเลยนะว่า คือชื่อของมันเนี่ยแค่ว่าแคราแคลแล้วต่อมาพอมาดูตรงรายละเอียดของมันเนี่ยมันบอกว่าคาราคาวครับ ผมก็งงมากเลย หรือเขาบอกว่าไอ้คาราคาวเนี่ยหรือลิงเปอร์เซีย หรือลิงอียิปต์หรือลิงแอฟริกา และลิงทะเลทรายนะครับ อ่า จากที่ผมดูเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า มันไม่น่าใช่ลิงนะ แต่หางมันก็มีความเป็นลิงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมเอารูปไปดูเนี่ยดูดิ หางมันมีความเป็นลิงมากเลยนะ โอเค ส่วนไป ส่วนต่อไปนะครับ ผมจะมาบอกว่าตัวของแคราแคลหรือว่า Floppa ของเราเนี่ยกินอะไรกันบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับมันก็จะพวกล่าพวกไฮแรกกระต่ายป่า หมูป่า นกกระทา ไก่ต๊อก แล้วก็นกพิราบ แล้วก็นกเขานะครับ รวมถึงแอนทิโลปขนาดเล็กด้วยนะ ซึ่งคาราคาวนะครับสามารถกระโดดได้สูง และล่าสัตว์ที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวเองได้ถึง สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียว โดยก่อนกินเนี่ยจะใช้ฟันเนี่ยถอนขน ของเหยื่อออกมาก่อนนะครับก็อย่างเอาประมาณว่าอ่าเอามีดเนี่ยอ่ากรีดแบบพวกปลาพวกเกล็ดปลาออกมาก่อนนะออกมาให้หมดเลย ในกรณีที่อาหารเนี่ยมีขนปกคลุมหนาแน่นมากๆนะครับอ่าอ่าให้ให้ยกตัวอ่าให้ให้ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่มันกินมาก็อย่างเช่นไก่พวกนี้นะฮะที่จะมีขนหนาเป็นพิเศษเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวของถิ่นที่อยู่อาศัยแล้วก็อุปนิสัยของมันนะอ่าโอเคอ่า Floppa เนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ที่แห้งแล้งอดทนต่อสภาพที่อ่า อดทนต่อสภาพที่อยู่อาศัยหลายประเภทนะครับพบในป่าวูดแลนด์สวรรณาและป่าละเมาะ นะครับอ่าแถวๆทวีปแอฟริกานะพบได้บ่อยในที่ชุ่มชื้นใกล้ๆฝั่งเหนือทะเลทรายซาฮารานะครับอุปนิสัยของมันนะคาราคาวนะครับหรือว่าอ่า Floppa นะเป็นตัวที่อดน้ำได้เก่งมากก็อย่างที่เห็นสถานที่ที่มันอยู่ไปนะเป็นที่ที่แห้งแล้งมากเพียงน้ำจากตัวเหยื่อกันเนี่ยก็ดำรงชีวิตได้แล้วนะครับอ่าก็อย่างเช่นอ่าน้ำจากไก่อย่างเงี้ยโอ้โหผมบอกเลยนะว่า มีความสามารถพิเศษมากๆตอนกลางนะครับวันอันร้อนระอุจะพักอยู่ตามหลืบหินหากินเฉพาะตอนเช้าและตอนเย็นที่อากาศเย็นนะครับคาราคาวเนี่ยเป็นอ่าสัตว์ที่ฟันแทะเป็นอาหารหลักนะครับอ่าเช่นเจอบัวหนูทรายกระรอกดินนอกจากนี้ยังกินพวกนกนก นะครับรอกไฮแรก อ่ากระต่ายป่าสัตว์เลื้อยคลานงูพิษนะครับบอกเลยว่าตัว Floppa ของเราเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆนะ ต่อไปเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมจะมาพูดเกี่ยวกับของเอ่อตัว Floppa แล้วนะก็คือเอ่อภัยคุกคามของ Floppa นะครับมักจะถูกล่าเอ่อจากข้อหาว่าไปฆ่าสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กในฟาร์มของชาวบ้านนะครับข้อกล่าวหานี้นะครับส่วนจริงเนี่ยจากข้อวิเคราะห์กระเพาะและขี้ของเอ่อตัว แคราแคลนอกเขตหรือว่า Floppa นะคุ้มครองเพราะว่าสัตว์เลื้อยของ สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเนี่ยเป็นเหยื่อประจำของไอตัว Floppa จริงๆครับก็คือห้าวมากๆเลยนะซึ่งอย่างที่ดูเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยแคราแคลเนี่ยถูกชาวบ้านฆ่า นะครับรวมถึง สองพันแปดร้อย ตัวนะครับก็คือภัยคุกคามของคาราแคลน่ะส่วนใหญ่จะเป็นพวกเราชาวบ้านนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าชอบซ่านะครับไปหากินในฟาร์มของคนอื่นนี่นะครับก็จะเป็นประวัติคร่าวๆที่ไม่ได้ละเอียดยิบขนาดนั้นของตัว Floppa หรือคาราแคลนะครับก็ใครอยากดูข้อมูลที่ละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ของวิกิพีเดียของตัวคาราแคลไว้ข้างล่างนะครับเพราะว่าถ้าผมเล่าทั้งหมดเนี่ยบอกเลยครับนานแน่ๆฮะถ้าเกิดใครอยากรู้ให้ละเอียดเนี่ยก็ไปอ่านเอาเองกันเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามนะครับวันนี้ไปกันครับบ๊ายบาย